อะไรนะบังหลังรถเลย
โอ้โหใครแม่งยัดของคุณวะ
แต่ด้านหลัง
ไอ้นี่หมาหรือหมูเนี่ย
ไม่เอาพ่อไม่กิน
ข้าวโพดบลูเบอร์รี่สามสีแล้วก็เคลือบช็อกโกแลต
ไหนอะปิกชิมหน่อยลูก
ช็อกโกแลตแล้วถ้วยมีมาริลา
มีกีวีไหม
ถั่วดำ
ไม่มี มีถั่วดำ
ตัวดำเอา
คุณลุงบอกถั่วดำ
เท่าไหร่
หัน
ห้าบาท
สวัสดีครับ ขณะนี้เราอยู่ที่สนามอัมพวาวีกัน ขณะนี้เราจะนำทุกท่านเข้าสู่สนามวีกัน แล้วก็จะสอบถามรายละเอียดเกี่ยวกับสนามแล้วก็ความรู้สึกของเจ้าของสนามนะครับ เชิญทางนี้นะครับ
สวัสดีครับผม
อ่าสวัสดีครับ
ครับ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อทอมครับ
ชื่อทอมนะครับเมื่อคืนได้ไพ่ไปเยอะไหมฮะ
ครับ เยอะครับ
ครับผมได้จากใครครับ
น่าจะคุณนี่แหละครับ
โอ้ขอบคุณมากครับ
ครับเซียนตัวจริงครับ กระทิงแดงช่วยเลย
อืม สุดตีนเลยครับ หยามผมตั้งแต่เช้าเลยครับ ยันป่านนี้จะกลับแล้วยังไม่เลิกหยามเลย
วันนี้มีของขวัญไว้ให้ด้วยนะครับไม่ได้ผมไม่ได้ได้เงินมาฟรีๆนะครับผมซื้อเสื้อให้นะฮะ
แล้วเอาเงินผมไปทำบุญด้วย
อ่า ไปทำบุญลงศพด้วยไม่รู้เต็มใจหรือเปล่าแต่ผมตั้งใจ
สุดยอดเลย โอ้ยผมรู้สึกนอนแล้วอิ่มอิ่มใจมากเลยอะรู้สึกอิ่มมากเลย ไม่ได้กินข้าวเพราะไม่มีตังค์กินข้าวครับ
ขอบคุณมากนะครับคราวหน้ามาแจกใหม่นะครับ
ครับผม แน่นอนครับจะมาเอาคืน
เดี๋ยวติดจะเขียนชื่อไว้ตามกระดานนี้เลย
ไอ้ยาสุดยอด พอแค่นี้ครับ
ครับขอบคุณครับ